หลังนะครับ เอาจังหวะข้างหลัง ส่วนขบวนนางรำนั้น เอาเครื่องเสียงด้านหน้านะครับ เพราะว่า ไปผู้สูงอายุนั้น รำมาคนละจังหวะกันนะครับ ทีนี้ขบวนสุดท้ายนี่ก็เอาเครื่องเสียงด้านหลังเป็นจังหวะนะครับ เอาเครื่องเสียงด้านหลังเป็นจังหวะ ส่วน นางรำแห่ขบวนด้านหน้าของผู้สูงอายุนั้นใช้เครื่องเสียงด้านหน้านะครับ
ก็อย่าลืมนะครับ24 25 26 27นะครับที่วัดน้ำฉานี่ก็ได้รับข้อมูลมาแล้วนะครับจองร้านค้าวันที่24 11 โมงเช้านะครับ พ่อค้าแม่ขายที่จะไปขายของที่วัดน้ำฉาเทศกาลงานลอยกระทงเทศกาลกฐินนะครับก็จองร้านค้าวันที่24 พฤศจิกายนนะครับเวลา 11 นาฬิกาโดยประมาณ พ่อค้าแม่ขายก็ไปจองร้านค้ากันได้นะครับที่วัดน้ำฉานะครับก็วันที่ 25 นะครับก็ จะสมโภชกฐินมีรำวงย้อนยุคนะครับ26นี่ก็จะทอดกฐินนะฮะ26นี่ก็ทอดกฐินภาคค่ำก็จะมีรำวงย้อนยุคจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับเป็นดนตรีสดนะครับวงใหญ่สาวงามสวยๆจากเพชรบุรีนะครับวันที่ 27 นะครับภาคกลางวันก็จะมีในส่วนของการแข่งเรือสองฝีพายนะครับภาคค่ำก็จะมีการแสดงของการ ประกวดธิดานพมาศนะครับการประกวดธิดานพมาศ